กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัว 20 จังหวัดนำร่อง การขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 โดยได้เชิญผู้แทนทั้ง 20 จังหวัดนำร่อง เช่น ผู้ว่าราชการจังหวัด นายกอบจ. นายกเทศมนตรี ประธานหอการค้าจังหวัด ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว และนายกสมาคมโรงแรม ทั้ง 20 จังหวัดนำร่อง เข้าร่วมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลในครั้งนี้ โดยมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกียรติเป็นประธาน พร้อมประกาศนโยบายการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์ด้วยจำนวนผู้สูงอายุกว่า 12.5 ล้านคนหรือประมาณ 20% ของประชากรอีกทั้งประเทศไทยยังมีจำนวนผู้พิการมากกว่า 2 ล้านคน คนกลุ่มนี้ล้วนจำเป็นต้องใช้อารยสถาปัตย์ในการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในการดำเนินชีวิตซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนเงิน300 บาทสิ่งที่สำคัญประเด็นแรกก็คือส่วนหนึ่งเราจะมาซื้อประกันชีวิตให้กับนักท่องเที่ยวส่วนที่เหลือจากการประกันซึ่งอันนั้นวงเงินคงไม่เกิน50 บาทเหลืออีก250 บาทเนี่ยสิ่งแรกไปสนับสนุนท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางลาด1:12 อย่างที่คุณกฤษณะพูดไม่ใช่ทางชันนะทางลาดสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าในแหล่งท่องเที่ยวหลายๆสถานที่ทั่วประเทศไทยที่กฤษณะบอกมนุษย์ร้อนเนี่ยพวกเราไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นตรงส่วนนี้จะต้องรีบนำมาเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในการเดินทางเราต้องหาวิธีคิดและให้ความเท่าเทียมความเสมอภาคให้กับคนทุกกลุ่มทุกวัย
นี่แหละครับการท่องเที่ยวยุควิถีปกติใหม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังช่วยกันส่งเสริมและสร้างธรรมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ เที่ยวเมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
อารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน